สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีค่ะ นายจ้าง เจ้าของสถานประกอบการ ลูกจ้าง และพี่น้องอาสาสมัครแรงงานทุกท่านคะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในปี 2566 นี้ ดิฉัน นางสุภลักษณ์ สรุจิรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ที่ท่านเคารพนับถือ ช่วยดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวย ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี